สวัสดีครับคุณพ่อครับ มีคำพูด ประโยคเดียวกัน ที่ชาวพุทธสมัยนี้ได้ยินแล้วทึ่ง และน่าสนใจมาก แต่ถ้ามีชาวพุทธ ในสมัยพุทธกาลพูด จะร้องกันว่า เชยแหละ คือประโยคใดครับ
คือประโยคที่พูดว่าการปฏิบัติธรรม ในชีวิตประจำวัน ใช่ไหม สาเหตุที่เขาพูดประโยคนี้เนี่ย ซึ่งเป็นคำพูดที่ดีอ่ะเพราะว่าไอ้ชาวพุทธสมัยเนี่ยคิดว่าถ้าปฏิบัติธรรมกันแล้วก็ต้องไปหาซอกแคบๆที่เงียบๆไม่พูดคุยกับใครนั่งหลับหูหลับตาใช่ไหม ในสมัยพุทธกาลไม่มีท่านปฏิบัติเป็นปกติ ใช่ไหมเป็นปฏิบัติเป็นปกติเพราะฉะนั้นถ้ามีใครในสมัยพุทธกาลมาพูดอ่ะ การปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวันเนี่ย ก็จะหัวเราะกันเอ้ยนี่ไอ้นี่มาพูดอะไรวะเนี่ย เชยอ่ะเพราะต้องปฏิบัติอยู่แล้ว เป็นปกติตั้งแต่ตื่นนอนจนเข้านอนหลับไป ไม่มีแยกไปคนละทิศไปนั่งหลับตาหาซอกแคบๆที่เงียบๆเดินช้าๆคล้ายตีนแมวย่องเบาไม่มี ตรวจสอบดูได้จากพระไตรปิฎก ภาษาไทยฉบับมหามกุฏเล่ม14มหาสติปัฏฐานสูตรข้อ2หน้า259ทีนี้ ถ้าเราจะพูดอะการปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวันเนี่ยนะในสมัยพุทธกาลเนี่ยเขาก็จะหัวเราะดิเอ๊ะ ใครจะมาพูดว่าเอ๊ะ เวลาคนกินข้าวจะต้องอ้าปากเอ้า คนกินข้าวก็จะต้องอ้าปากอยู่แล้วอะถ้าไม่อ้าปากจะกินข้าวได้ยังไงอ่ะ หรือมาพูดว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ย จมูกจะต้องอยู่ที่หน้าเอ้า จมูกไม่อยู่ที่หน้าแล้วจะไปอยู่ที่ไหนอ่ะ ใช่ไหมการปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวันนี่ไม่ต้องพูดเลยอ่ะเพราะต้องปฏิบัติอยู่แล้ว ตั้งแต่ตื่นนอนจนเข้านอนหลับไป ปฏิบัติเป็นปกติปกติ ตรวจสอบดูได้ไม่ใช่พูดเอาเองพระพุทธเจ้าตรัสในปฐมเคลัญยสูตร กดมือถือดูได้เลยนะ ตรัสในมหาสติปัฏฐานสูตร จงพิจารณารูปนามกายเวทนาจิตธรรม เนืองเนืองอยู่ไหมเนืองเนืองอยู่นี่เป็นยังไงอ่ะ ตลอดเวลาตั้งแต่เช้าจดเย็นตั้งแต่ตื่นนอนจนเขานอนหลับไปตรัสกะ คฤหัสถ์นามโมคคลาชมานพเธอจงเป็นผู้มีสติทุกเมื่อสทาสโตผู้มีสติทุกเมื่อเอาทุกเมื่อ ตลอดกาลทั้งปวงแล้วจะต้องมาแยกอ่ะเอ้นี่ปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวันไอ้นั่น อะมันไม่ใช่มันปฏิบัติอยู่แล้วอ่ะนะ สติจำปรารถนาในที่ทั้งปวง และใน อิริยาบถบับ อันหนึ่งเมื่อเธอนั้นเป็นผู้ตั้งกายไว้แล้วอย่างใดๆก็ย่อมรู้ชัดอาการนั้นอย่างนั้นดังนี้ ตั้งกายไว้แล้วอย่างใดๆใช่ไหมก็ไม่ต้องไป พอจะเจริญสติปัฏฐานจะต้องมาปรับใหม่จะต้องมานั่งหลับตามั้ยตั้งกายไว้แล้วอย่างใดๆอาจจะ นอนเท้าคางก็ได้ นอนเอกเนกบนเตียงผ้าใบดูนกบินเป็นฝูงบนท้องฟ้าก็พิจารณารูปนามได้สีเห็นไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ ใช่ไหมรู้ว่าเป็นนกรู้ทางใจไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่นานไม่ได้ดับไปนี่ไงได้ยินเสียงเราพูดคุยกันนี่ก็พิจารณาลงไปเสียงได้ยินไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ เราเกิดดับเนี่ยเอาสั้นๆเกิดดับนี่ไง เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปพูดอะไรที่มันแปลกไปกว่า ชาวพุทธในสมัยพุทธกาลขอให้ พวกเราทั้งหลาย และลูกๆทุกคน จงเป็นผู้มีใจมั่นคงเด็ดเดี่ยวในคำตรัสสอนของสมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยไม่ใส่ใจ คนอื่นที่เขาจะพูดยังไงก็อโหสิ แบ่งบุญให้เขา